สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมมอสวชรากรนะครับ วันนี้จะชวนคุณมาพูดคุยกันในเรื่องของที่ว่าทุกครั้งที่คุณลังเลสงสัยเนี่ย คุณกำลังปล่อยให้เวลาชนะคุณนะครับ เวลามันเป็นเหมือนกับ กระแสน้ำนะครับที่มันไหลเชี่ยวกราดนะครับ คอย กัดเซาะความฝันหรือโอกาสของเราอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ มันไหลไปเรื่อยๆเลยนะครับ การที่เราลังเลสงสัยมันเหมือนกับเราหยุดอยู่นิ่งอะ่ะ แล้วน้ำมันพัดมามันกัดเซาะมันสามารถไปได้ทุกที่นะครับ แล้วมันเหมือนกับคุณให้น้ำมันพัดพาคุณไปที่ต่างๆ หรือผ่านหน้าไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่คุณไม่ได้มีตัวตั้งตัวตีหรือเป็นหลักแก่นของคุณว่าฉันอยากทำนี้ให้มันประสบความสำเร็จ คุณยังลังเลสงสัยคุณก็ถูกน้ำกัดเซาะหรือบางทีคุณอาจจะลอยตามน้ำไปก็คือแบบ เขาเรียกว่าอะไร มีความคิดอยากจะทำแต่ไม่ลงมือทำมันเหมือนกับ ฝันลมๆแล้งๆเอาง่ายๆนะครับ ฝันลมๆแล้งๆไม่มีการ action take action เนี่ยมันก็ไม่เกิดนะครับ เหมือนกับเวลาคุณอยากกินส้มตำใช่ไหมคุณก็ไปหาเครื่องปรุงอะไรต่างๆพริกมะละกอกระเทียมปลาร้าอะไรต่างๆคุณหามาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ในหัวของคุณมันเลยลังเลสงสัยไงฉันจะตำอร่อยหรอและฉันตำไม่เป็นด้วยอย่างเงี้ยนะคุณไม่ลงมือทำคุณไม่เคยลงมือทำแล้วไอ้สิ่งที่คุณปรารถนาจริงๆแล้วที่คุณต้องการน่ะ นะครับมันก็จะไม่เกิดนะครับเพราะว่า คุณลังเลสงสัยมันเหมือนเป็นตัว ปิดกั้นนะครับการกระทำของคุณมันเหมือนกับเป็น ตัวต่อต้านการกระทำของคุณไม่ให้คุณลงมือทำนะครับ จำไว้เลยนะว่าความสำเร็จมันไม่เคยรอใครนะครับ มันผ่านไปแล้วโอกาสบางทีมันมาแล้วเนาะแต่คุณไม่คว้ามันผ่านไปแล้วมันก็คือผ่านไปเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วคุณต้องพร้อมอ่ะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองพร้อมนะครับอย่าลังเลสงสัยจง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองเก่งขึ้นให้ตัวเองดีขึ้นแล้วแบบ เวลามันมีโอกาสมาก็พร้อมที่จะรับโอกาสนั้นนะครับอย่าปล่อยนะครับอย่าไปลังเลสงสัยนะครับจง เชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณเองจง สร้างศรัทธาในความคิดในความเชื่อมั่นของตัวเองนะเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่เชื่อมั่นในตนเองหรือแม้แต่ ก็คือดูถูกตัวเองนะครับดูถูกตัวเองแล้วทีนี้เกิดความสงสัย ในตัวเองว่าฉันไม่เก่งเหมือนคนอื่นนะครับฉัน ด้อยกว่าคนอื่นนะครับฉันไม่มีความสามารถเหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยนะครับคุณลังเลสงสัยในตัวเองคุณในหัวของคุณคุณลังเลสงสัยคุณต่อต้านการกระทำของคุณนะแท้ที่จริงแล้วเอาลึกๆเลยคุณอยากประสบความสำเร็จใช่ไหมล่ะคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยคุณอยากมีอิสระคุณอยาก จะไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่ผิดกฎหมายคุณอยากเป็นอิสระนะครับอยากมีความสุขอะไรต่างๆนะ แต่พอคุณลังเลสงสัยว่าฉันจะทำได้หรอหรือ คนอย่างฉันเราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างเขา หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต่อต้านคุณลังเลสงสัยมันเหมือนกับ เป็นการปล่อยให้เวลาชนะคุณมันก็ครอบไปนาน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 คุณก็จะไม่ไปถึงไหนคุณก็อยู่ที่นะครับ น้ำมันก็ ไหลผ่านไปแล้วน้ำเชี่ยวมันก็ไหลผ่านไป ผ่านไปเลยมันก็ไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้ก่อประโยชน์อะไรใดๆนะครับหรือบางทีคุณอาจจะลอยไปตามน้ำอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับการฝันลมๆแล้งๆนะครับฝันอยากมีบ้านสวยหรูอยากมีรถซุปเปอร์คาร์อยากมีคู่รักที่ดีๆนะแต่คุณไม่พัฒนาตนเองไม่ไขว่คว้าหรือไม่หาโอกาสหรือทำอะไรก็ได้ที่มันต้องได้ลงมือ action น่ะคุณคิดเฉยๆแล้วคุณก็ลังเลสงสัยมันต่อต้านคุณตั้งแต่ความปรารถนาที่ต้องการแล้วนะครับในหัวของคุณนะครับ ฉะนั้นแล้วจงจำไว้ว่าความสำเร็จไม่เคยรอใครนะครับจงกล้าที่จะตัดสินใจนะพวกทุกนาทีนะที่คุณลังเลมันเป็น คุณกำลังปล่อยให้โอกาสหลุดลอยมือไปจงตระหนักให้ดีนะครับโอกาสมันไม่เคยรอใครนะมันคนที่กล้าคนที่จะ ต้องการปรารถนาอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จนะครับจง อย่าลังเลสงสัยจงเชื่อมั่นในตัวเองและกล้าตัดสินใจนะครับผม ครับท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆเนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมมอสวชรากรขอบคุณครับ